ไปที่นราธิวาสกันบ้างนะคะได้มีการแถลงข่าวจับยาบาค่ะมูลค่ากว่า 23 ล้านบาทนะคะค้านรับนโยบายผบ.ตร.แหล่งกวาดล้างปราบปรามยาเสพติดเชิงรุกค่ะ ที่สภ.ปะลุกาซาเมาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและพลตำรวจตรีแวซ่าแม่ซาและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมนายศักดาวันเตะอายุ 41 ปีบ้านเลขที่ 1 หมู่ 8 ตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัด songkhla พร้อมยาบ้าจำนวน 199,800 เม็ดแล้วก็รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีดำทะเบียนบใบไม้จอจาน 7470 ชัยนาทและวันที่ 13 ตุลาคม 65 ที่ผ่านมาบริเวณจุดตรวจหน้าสภ.ปาลุกาซาเมาะค่ะ
โดยเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 13 ตุลาคมนะครับตำรวจได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลักลอบขนย้ายยาเสพติดเข้าพื้นที่จึงสั่งการให้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วรวมกับชุดสอบสวนตั้งจุดตรวจจุดสกัดบนถนนฝั่งค้าข่าวจังหวัดนราธิวาสตรงข้ามกับสภ.ปะลุกาซาเมาะนะครับกระทั่งรถยนต์กระบะของนายศักดาขับเข้ามาตำรวจจึงแสดงตัวเพื่อตรวจค้นแต่ว่านายศักดาแสดงอาการมีพิรุธแสดงอาการตกใจชัดเจนเจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวลงจากรถนะครับเพื่อตรวจค้นพบว่ามียาบ้าซุกไว้2จุดด้วยกันคือบริเวณที่ว่างเท้าด้านซ้ายและก็ด้านขวาจำนวน32ห่อ960ถุงรวมจำนวน 199,800 เม็ดด้วยกันนะครับมูลค่าเนี่ยจะ 199,200 บาทด้วยกันแต่หากส่งต่างประเทศจะมีราคาซื้อขายเพิ่มขึ้นสูงถึง 23 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
โอ้
พร้อมตรวจยึดโทรศัพท์มือถือได้อีกจำนวน2เครื่องด้วยกันครับ
ตำรวจนะคะก็เลยได้ควบคุมตัวนายศักดาพร้อมของกลางมาทำการสอบสวนในเบื้องต้นค่ะโดยนายศักดาให้การว่าตนรับว่าจ้างขนยาบ้าจริงนะคะในวงเงิน 20,000 บาทจากจังหวัดพัทลุงเพื่อมาส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสค่ะแล้วก็สารภาพว่าขนยาบ้ามาแล้วหลายครั้งนะคะเห็นว่ามีรายได้ดีแล้วก็ไม่คิดว่าจะถูกเจ้าหน้าที่จับกุมเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้าโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายนั่นเองค่ะ ก็ไม่รอดเหนือมือของตำรวจนะคะถ้าเกิดคิดว่าทำแล้วจะไม่มีใครจับมันเป็น
ใช่ครับ อืม
สิ่งผิดกฎหมายนั่นเองนะ
มันครับ
ต้องช่วยกันนะคะถ้าเกิดใคร
ต้องช่วยกันดูแลนะครับเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ถ้ามีใครแบบเจอเบาะแสก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะเพื่อจะได้ทำการกวาดล้างแล้วก็จับกุมยาเสพติดให้เม็ดไปจากพื้นที่สักทีค่ะ
มัน ครับ